การต่ออายุใบอนุญาตต้องมีคุณสมบัติอามที่คณะกรรมการกำหนด และมีผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานการปฏิบัติงานไม่น้อยกว่า สาม กิจกรรม จากทั้งหมด สิบสอง กิจกรรม ยื่นขอต่ออายุภายใน หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน ก่อนวันที่ใบอนุญาตจะหมดอายุ อายุของใบอนุญาต กรณีหมดอายุ กรณี ถูกสั่งพักใช้ใบอนุญาต กรณี ถูกสั่งเพิกถอนใบอนุญาต ใบอนุญาตปฏิบัติหน้าที่ครู มีอายุ สอง ปี ใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครูชั้นต้น มีอายุ ห้า ปี ใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครูชั้นสูง มีอายุ เจ็ด ปี ใบอนุญาตปฏิบัติหน้าที่ครู สิ้นสุดลง เมื่อเปลี่ยนเป็นใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครูชั้นต้น ใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครูเดิม และใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครูชั้นต้นสิ้นสุดลง เมื่อเปลี่ยนใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครูชั้นสูง ใบอนุญาตประกอบวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษา ผู้บริหารการศึกษา และศึกษานิเทศ มีอายุ ห้า ปี การสิ้นสุดใบอนุญาต คุรุสภา กรณีหมดอายุ ใบอนุญาตปฏิบัติหน้าที่ครู มีอายุ สอง ปี กรณี ถูกสั่งพักใช้ใบอนุญาต ใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครูชั้นต้น มีอายุ ห้า ปี กรณี ถูกสั่งเพิกถอนใบอนุญาต ใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครูชั้นสูง มีอายุ เจ็ด ปี ใบอนุญาตปฏิบัติหน้าที่ครู สิ้นสุดลง เมื่อเปลี่ยนเป็นใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครูชั้นต้น ใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครูเดิม และใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครูชั้นต้นสิ้นสุดลง เมื่อเปลี่ยนใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครูชั้นสูง ใบอนุญาตประกอบวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษา ผู้บริหารการศึกษา และศึกษานิเทศ มีอายุ ห้า ปี ประธานกรรมการมาตรฐานวิชาชีพ
Chairperson of the Professional Standards Committee.